เข้าสู่เดือนเพ็ญชาแนลค่ะ พี่น้อง บ่ได้พ้อกันโดนค่ะ พี่น้องคะ สำหรับไลฟ์นี้กะมาสวัสดีทักทายพี่น้องเอฟซีแฟนคลับของน้องแอ้มชลธิชาเนาะค่ะ เฮากะสิมาอัปเดตคิวงานของน้องแอ้มชลธิชาค่ะ พี่น้องคะ กะบ่ได้มาไลฟ์สดโดน คิดฮอดพี่น้อง มื้อนี้ถือโอกาสขึ้นมาไลฟ์สดทักทายพี่น้องจ้ะ มื้อนี้ตรงกับวันที่ 8 เนาะค่ะพี่น้อง 8 พฤษภาคม 2567 เฮากะสิมาอัปเดตคิวงานของน้องแอ้มค่ะพี่น้องคะ สำหรับแอ้มชลธิชาแล้ว น้องมีงานวันที่ 11 ค่ะพี่น้องคะ วันที่ 11 พฤษภาคม กะเป็นงานบุญบั้งไฟค่ะ บุญบั้งไฟบ้านบก อำเภอเสนางคนิคม จังหวัดอำนาจเจริญ กะเป็นบ้านเกิดของน้องแอ้มเนาะ กะเป็นจังหวัดเกิดของเพิ่นเนาะ สำหรับงานบุญบั้งไฟ เริ่มทำการแสดงกะตั้งแต่เวลา 21.30 น. ไปจนถึงเวลา 22.30 น. ค่ะพี่น้องคะ สวัสดีเอฟซีแฟนคลับของน้องแอ้มค่ะ สวัสดีเอฟซีแฟนคลับของเดือนเพ็ญค่ะ มื้อนี้เดือนเพ็ญขึ้นมาอัปเดตคิวงานของน้องแอ้มชลธิชา ที่สิฮอดนี่เนาะค่ะ กะคือในวันที่ 11 พฤษภาคมค่ะ 11 พฤษภาคม เป็นบุญบั้งไฟบ้านบก อำเภอเสนางคนิคม จังหวัดอำนาจเจริญจ้ะพี่น้องจ๋า กะเป็นคนละอำเภอกับน้องแอ้มเนาะ แต่ว่าอยู่ในจังหวัดอำนาจเจริญคือกันค่ะ สำหรับคิวงานของน้องแอ้มในวันที่ 11 เป็นบุญบั้งไฟบ้านบกค่ะพี่น้องคะ พี่น้องเอฟซีแฟนคลับแถวอำเภอเสนางคนิคม จังหวัดอำนาจเจริญก็สามารถไปให้กำลังใจกับน้องได้ค่ะพี่น้องคะ เป็นงานบุญบั้งไฟค่ะ กับจังหวัดอำนาจเจริญเนาะ อำเภอเสนางคนิคมค่ะ ไปรับชมการแสดง ไปเป็นกำลังใจให้กับน้องแอ้มชลธิชาและทีมงานของแม่เล็กเนาะค่ะ ก็เริ่มทำการแสดงตั้งแต่เวลา 21.30 น. ไปจนถึง 22.30 น. ค่ะ สำหรับคิวงานวันที่ 11 เนาะค่ะ และกะไปต่อคิวงานวันที่ 12 ค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับน้องแอ้มเนาะ แต่เพิ่นยังบ่ทันได้ยืนยันเวลาทำการแสดง วันที่ เดี๋ยวขอเช็คอีกเทื่อหนึ่งว่าเพิ่นมีบอกเวลาบ่เนาะค่ะ สำหรับวันที่ 12 วันที่ 12 เป็นงานอยู่ที่อำเภอเชียงยืนค่ะพี่น้องค่ะ จังหวัดสารคามนี่เอง ก็เป็นคิวงานที่ขึ้นไว้สำหรับแอ้มชลธิชา 12 พฤษภาคม 2567 ทำการแสดงอยู่ที่อำเภอเชียงยืน จังหวัดมหาสารคามเนาะค่ะ แต่บ่ได้อัปเดตเวลาค่ะพี่น้องคะ เดี๋ยวเดือนเพ็ญสิมาอัปเดตเวลาอีกเทื่อหนึ่งเนาะ ว่าคิวงานการแสดงของน้องแต่ละมื้อแต่ละมื้อ เดือนเพ็ญสิมาอัปเดตเทื่อหนึ่ง เพื่อการแบบชัวร์ๆ บ่คลาดเคลื่อนเนาะ เป็นเวลาที่ชัวร์ๆ เพราะว่าตอนนี้คือเพิ่นบ่ทันได้ระบุเวลา เพิ่นแค่อัปเดตวันไว้ซื่อๆ จ้ะ แล้วก็ไปต่อที่วันที่ 14 พฤษภาคมค่ะ เป็นงานผลไม้ ผลไม้ตะพง อำเภอเมือง จังหวัดระยองค่ะพี่น้องคะ ไประยองอีกแล้วสำหรับแอ้มชลธิชาเนาะ ไประยอง เป็นงานผลไม้ตะพง ถ้าอ่านผิดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องจ๋า อำเภอเมือง จังหวัดระยอง เริ่มทำการแสดงเวลา 22.00 น. ถึง 23.00 น. ก็ประมาณ 4 ทุ่มถึง 5 ทุ่มค่ะ สำหรับงานวันที่ 14 พฤษภาคมเนาะ แล้วก็ไปต่อคิวงานที่วันที่ 18 พฤษภาคม 2567 ก็เป็นงาน Happy Food Land Happy Food and Music Festival 2024 ณ โลตัสบึงชลบุรี เอ้า อันนี้มันคิวงาน อ๋อ กะแม่นเนาะ เห็นเพิ่นมีคิวงานแล้วรอบหนึ่งเนาะ สำหรับโลตัส แต่นี่เป็นเดือนพฤษภาค่ะ เป็นวันที่ 18 พฤษภากะ Happy Food and Music Festival 2024 ณ โลตัสบ้านบึงชลบุรีค่ะ จังหวัดชลบุรีค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับวันที่ 18 พฤษภาคม พบกับแอ้มชลธิชาได้ค่ะ แล้วเพิ่นบ่ได้อัปเดตเวลาเนาะ เดี๋ยวใกล้มื้อเดี๋ยวเดือนเพ็ญมาอัปเดตเวลาให้พี่น้อง FC แฟนคลับของน้องแอ้มได้รับรู้กันอีกเทื่อหนึ่งค่ะ ไปต่อที่วันที่ 19 พฤษภาคม 2567 แอ้มชลธิชาทำการแสดงอยู่ที่วัดบางยาง อำเภอกระทุ่มแบน จังหวัดสมุทรสาครค่ะ เริ่มทำการแสดงกะ 22.00 น. จนถึง 23.00 น. ค่ะ ไปต่อที่คิวงานวันที่ 25 พฤษภาคมเนาะค่ะ สำหรับอัปเดตคิวงานเดือนพฤษภาของน้องแอ้ม ก็เป็นงาน Happy Food and Music Festival 2024 ตลาดเมืองใหม่พานทอง จังหวัดชลบุรีค่ะ สำหรับวันที่ 25 เนาะ และวันที่ 29 พฤษภาคม งานเทศกาลผลไม้ปราจีน จังหวัดปราจีนบุรี เริ่มทำการแสดง 22.00 น. ไปจนถึง 23.00 น. ค่ะ และไปต่อที่คิวงานสุดท้ายเนาะพี่น้องเนาะ 30 พฤษภาคม งานสภาวัฒนธรรมจังหวัดยโสธร โรงแรม JPM เบอรัน เมอรันติพี่น้อง โรงแรม JPM เมอรัน เริ่มทำการแสดงกะตั้งแต่เวลา 18.00 น. ไปจนถึง 19.30 น. ค่ะพี่น้องคะ นี่คือคิวงานสำหรับเดือนพฤษภาคมของน้องแอ้มชลธิชาเนาะค่ะ ถ้ามีการอัปเดตคิวงานขึ้นมาใหม่ หรือมีการอัปเดตเวลาขึ้นมาใหม่ เดือนเพ็ญก็สิมาอัปเดตคิวงานให้พี่น้อง FC แฟนคลับของน้องแอ้มเฮาได้รับฟังรับรู้ไปพร้อมกันเนาะค่ะเนาะ ก็ติดต่อคิวงานการแสดงได้ที่เบอร์ 098-570-9466 คุณเล็กค่ะ ผู้จัดการส่วนตัวของน้องก็คือแม่เล็กของน้องแอ้มนั่นเองเนาะพี่น้อง ก็เป็นการอัปเดตคิวงานที่เหลือสำหรับเดือนพฤษภาคม ก็ได้ขึ้นมาทักทายพี่น้อง FC แฟนคลับพร้อมเนาะ บ่ได้พ้อกันโดนพี่น้องจ๋า บ่ได้อัปเดต บ่ได้มาไลฟ์สดทักทายพี่น้องหลายมื้อ มื้อนี้เลยถือโอกาสขึ้นมาอัปเดตคิวงานที่เหลือของแอ้มชลธิชา ให้พี่น้อง FC แฟนคลับของน้องแอ้มได้รับรู้ไปนำกันเนาะค่ะเนาะ และขอย้ำอีกเทื่อหนึ่งค่ะ สำหรับงานที่จะถึงนี่ สำหรับแอ้มชลธิชาวันที่ 11 เนาะค่ะเนาะ 11 พฤษภาคม 2567 บุญบั้งไฟบ้านบก อำเภอเสนางคนิคม จังหวัดอำนาจเจริญค่ะพี่น้องค่ะ ก็เป็นจังหวัดบ้านเกิดของน้องแอ้มชลธิชาเฮาเอง เริ่มทำการแสดงกะตั้งแต่เวลา 21.30 น. ไปจนถึง 22.00 น. พี่น้อง FC แฟนคลับ ก็อย่าลืมไปให้กำลังใจกับน้องแอ้มชลธิชาค่ะ อยู่ที่จังหวัดอำนาจเจริญเนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอบคุณพี่น้อง FC แฟนคลับที่เข้ามาให้กำลังใจ เข้ามารับชมการอัปเดตงานของน้องแอ้ม เป็นกำลังใจให้เดือนเพ็ญเนาะค่ะ บ่ได้ขึ้นมาไลฟ์ทักทายพี่น้องโดนแล้ว คิดฮอดแต่ว่ากะบ่ว่าง ก็เลยถือโอกาสเอามื้อนี้อัปเดตคิวงานให้พี่น้อง FC แฟนคลับ ทักทายพี่น้องจัก 10 นาทีเนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอบคุณพี่น้องค่ะ ที่ยังเป็นกำลังใจให้กับเดือนเพ็ญแล้วก็แอ้มชลธิชา ก็สิได้มาอัปเดตถ้ามีงาน หรือว่ามีการเปลี่ยนแปลง เดือนเพ็ญก็สิมาอัปเดตคิวงานให้พี่น้อง FC แฟนคลับเฮาได้รับรู้ไปพร้อมกันเนาะ ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาให้กำลังใจจ้า ขอบคุณ สวัสดีครับ สู้ๆ ครับ สวัสดีค่ะ อ่านว่าอะไรครับ อยู่ครับ อยู่ครับหรือเปล่าเนาะ เดาเอาเด้อพี่น้องเด้อ บ่เก่งภาษา ก็ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจ สวัสดีจ้า มาอัปเดตคิวงานของน้องแอ้มค่ะ มื้อนี้บ่ได้มาไลฟ์สดโดน มื้อนี้ถือโอกาสขึ้นมาไลฟ์สด อัปเดตคิวงานให้พี่น้อง FC แฟนคลับของน้องแอ้มได้รับรู้คิวงานที่สิถึงนี่ไวๆ นี่เนาะ วันที่ 11 พฤษภาคมนี่ค่ะ เป็นงานบุญบั้งไฟของอำเภอเสนางคนิคม จังหวัดอำนาจเจริญค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณพี่น้อง FC แฟนคลับที่เข้ามาให้กำลังใจ ที่มาเป็นกำลังใจเนาะค่ะเนาะ เดือนเพ็ญกะขอเวลาไลฟ์แค่ 10 นาทีพี่น้อง ไลฟ์สด 10 นาที ขอบคุณ FC แฟนคลับ ขอบคุณ FC แฟนคลับของน้องแอ้มที่ให้กำลังใจกับเดือนเพ็ญ กะสำหรับไลฟ์นี้กะขออนุญาตเนาะพี่น้องเนาะ ขออนุญาตลงไลฟ์ กะอย่าลืมว่าวันที่ 11 พฤษภาคม พบกับแอ้มชลธิชาได้ งานบุญบั้งไฟบ้านบกนะคะพี่น้องค่ะ งานบุญบั้งไฟบ้านบก อำเภอเสนางคนิคม อำเภอเสนางคนิคม วันที่ 11 จังหวัดอำนาจเจริญ เริ่มทำการแสดง 21.30 น. ถึง 22.30 น. ค่ะ ขอบคุณ FC แฟนคลับค่ะ สำหรับไลฟ์นี้ก็ขออนุญาตเนาะค่ะ ขออนุญาตลงไลฟ์ สวัสดีค่ะ